ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ทางร้าน Made in Sure นะครับ ก็จะมารีวิวตัว OPPO เอ็น สาม นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องก๊อปนะครับ กล้องหมุนได้นะครับ นี่ครับ หมุนกลับ หมุนได้เหมือนกับเครื่องแท้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เทียบเท่าเครื่องแท้เลยนะครับ นี่ครับ ก็บอดี้เครื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนเลยครับ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ต่างๆนะครับ นี่ครับ อ่า เราก็จะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ มาแล้วครับ ก็ตัวนี้ก็ขึ้น OPPO นะครับ โลโก้ OPPO นี่ครับ สกรีนโลโก้ครับ นี่ครับ ก็เครื่องก็ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับ นี่ครับ อ่า ก็อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาลองดูสเปคกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้คะแนนวัดจาก AnTuTu นะครับ ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับ ก็ถือว่าทำคะแนนได้ออกมาได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เรามาดูข้อมูลกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ เอ็น สาม นะครับ Android สี่จุดสี่จุดสอง นะครับ เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอแยกนะครับ เป็น Mali สี่ร้อย นะครับ อ่า Resolution นะครับ ห้าร้อยสี่สิบคูณเก้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ มีให้มาพร้อมกันนะครับ แปดล้านพิกเซลนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้สามารถหมุนหน้าจอได้ครับ ก็แรมให้มา หนึ่งกิกนะครับ ก็ความจำภายในนะครับ รวมกันแล้วก็ประมาณ แปดกิก อ่า ปึ๊บ เครื่องไวมากครับ นี่ก็ยังไม่สามารถปัดได้นะครับ ก็มาดูฟังก์ชันหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเมนูเพลงต่างๆนะครับ นะครับ นะครับ ก็ฟังเพลง อืม อ่า เรามาจะดูฟังก์ชันที่ให้มานะครับ หลักๆนะครับ เป็นพวกกล้องนะครับ นี่ครับ จะลองถ่ายรูปกันดูนะครับ ก็ขอปิดไฟก่อนนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ สักครู่นะครับ อ่า ลองถ่ายกันดูนะครับ ก็ภาพออกมาได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็หมุนกล้องนะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่สามารถ หมุนอัตโนมัติได้นะครับ ก็เราต้องใช้มือหมุนกันนิดนึงนะครับ ก็ขนาดกล้องก็แปดล้านเท่ากันนะครับ ครับ ก็ตัว Oppo ตัว เอ็น สาม ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ รองรับเกมได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็เราจะมาลองเทสเกมกันดูบ้างนะครับ ว่าสามารถเล่นเกมสเปคสูงๆกันได้หรือเปล่านะครับ ครับ นี่ก็ลองเล่นกันดูนะครับ อ่า ลองดูนะครับ จะมาลองเล่นเกมแข่งรถกันดูนะครับ ว่าสามารถเล่นได้หรือเปล่ากระตุกหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ Oppo ตัวนี้เป็นเครื่องก๊อปนะครับ ท่านใดที่ชอบหน้าจอ กล้องหมุนได้นะครับ ก็แนะนำซื้อตัวนี้ได้ไปเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ภาพชัดมากครับ นี่ครับ ลองเล่นดูครับ นี่ครับ ภาพเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ดู ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ นี่ครับ เล่นได้ไม่ มีกระสะดุดแม้แต่น้อยเลยนะครับ นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ ภาพ slow motion นี่ครับ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ มันมากครับเกมนี้ อือหือ นี่ครับ ก็ ลองมาเล่นกันดูนะครับ ก็เล่นได้ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวก โซเชียลนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะรองรับ สามจี นะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้ สอง ซิมเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพวก Facebook ต่างๆนะครับ ก็เมนู ไวมากครับ เครื่องไม่ขี้เหร่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ไลน์นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น Play Store หน้าตา Play Store ก็ เหมือนทั่วๆไปนะครับ นี่ครับ ก็หาโหลดเกมโหลดแอปต่างๆได้ Play Store ได้ไม่มีติดขัดเลยนะครับ นี่ครับ หรือไม่จะเป็นพวก YouTube นะครับ ก็สามารถเล่นได้ ไม่มีกระตุกนะครับ เราจะมาลองดู YouTube กันนะครับ นี่ครับหมุนหน้าจออัตโนมัตินะครับ อ่าจะมาลองดูนะครับ
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอใหม่ของอาสยาม
อ่า
ทางสบายดีทีวีทั้งระบบทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีหรือ
ลองดูนะครับ
แอปพลิเคชันอาสยาม
ท่านใดชอบ OPPO กล้องหมุนได้นะครับ แนะนำตัวเครื่องก๊อปตัวนี้นะครับ นี่ครับ ภาพชัดมากครับ เราจะหมุนจอไปทางด้านอื่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับตั้งตั้งก่อนนะครับ นี่ครับดูทางด้านข้างๆก็ เห็นชัดแจ๋วครับนี่ครับ ชัดมากครับ นี่ครับ ก็ดู YouTube การทำงานนะครับลื่นไหลมากเลยนะครับ อ่าลองอีกสักเพลงหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา ใจว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความเคยชินหรือว่าความรักกันแน่ ไม่แน่ใจว่าอ้นเนี่ยจะใช่คู่ชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า
ไม่เข้าใจว่า แฟนดี ความรัก
ก็ค่อนข้างคมชัดเลยนะครับอ่า ก็ท่านใดสนใจครับสั่งซื้อตัวนี้ไปได้ครับผมว่าค่อนข้างคุ้มราคานะครับกับตัวกล้องหมุนได้นะครับ นี่ครับก็ บางทีก็ไม่รู้จะรีวิวตัวไหนนะครับตรงไหนบ้างก็ท่านใดอยากให้ผมรีวิวตรงไหนก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอยากเห็นตรงนี้ว่าเหมือนแท้แค่ไหนนะครับโทรเข้ามาได้นะครับก็ ผมยินดีรีวิวให้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้ครับที่เพจ Made in Sure นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ